ถิ่นนั่งขวางประตูเลยป่ะโอ้มันเข้าได้ไหมล่ะพี่ชูนี่รถเก๋งนี่มาหาจารชูค่ะพี่ๆทุกท่าน
เข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้อึ๊บ
ยามา
ให้พยายามถ่ายรูปก่อนชึบสวัสดีค่ะหนูเอากลองมาให้รถแมคโครคันสีฟ้าอยู่ตรงนี้จ้ะจ้ะขอบคุณจ้าโอ้ยังใหญ่เลย
ใครต้องถ่ายรูปก่อนเหรอคะ
เนี่ยยังใหญ่เลยใช่จ้ะต้องถ่ายรูปก่อนลูกไงพี่ชูอยู่ตรงไหนพี่ชูอยู่ตรงไหนลูก
อ๋อ
เนี่ยเขาสามารถสร้างตึกขึ้นมาแบบเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เขาสร้างพร้อมกันได้หมดเลย
นู่นไง
โอ้นั่นไงอยู่นี่ไงยกกระบอกปูนอยู่นี่ไงนี่อยู่นี่
ใครเป็นคนขับเหรอ
พี่ชูไงครับพี่ชูขับรถแมคโคร
ดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงสบายดีปะ
สบายดี
สบายดี
ไปไหนมาพี่
ผอมนะนี่ผอมลงใช่ไหม
ไม่พร้อมพี่
นี่
อ้วนเหมือนเดิม
เปิดเอาอยู่ถ่ายรถนั่นแหละกองกับอาหารแห้งด้วยถุงนี่
ตรงนี้นะครับ
ครับอาหารแห้ง
ขอบคุณครับ
ครับมาม่าปลากระป๋อง
อยู่ได้นานไหม
มีที่ทำไหม
ครับ
มีที่หุงข้าวอยู่เนาะ
มีครับมี
ในแคมป์อยู่ทางไหน
เป็นห้องเลย
เอาไหมฮะ
เป็นห้องเลย
ห้องมันอยู่ตรงไหน
อู้นผมอยู่ข้างหลังนู่น
นี่
ครับ
แล้วเวลามาทำงานขี่มอไซค์มานี่
มอไซค์
อ๋อจอดไว้นี่
ขี่มาจากนู่นแหละมานี่
เออมันก็สะดวกเนาะ
ถ้าไม่มีมอไซค์ก็เดินมา <laughs> อย่างไกล
นี่เป็นกิโล2 กิโลเลยใช่ไหมข้างหลังใช่ไหมอู้เขาสร้างใบเหมือนกันได้นี่
ครับ ใหญ่นะพี่เห็น
ใหญ่มากขึ้นปุ๊บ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 เลย
เดินวันหนึ่งก็รอบนั่นแหละ
เออ
อย่างไกลใหญ่กว่าคาราบาว
อย่างไกล ใหญ่กว่าคาราบาวงบประมาณกี่พันล้านไม่รู้
แต่รถเขาก็เยอะนะพี่
เนี่ย
ไมโครเยอะ
อ๋อแต่ว่าใช้เป็นจุดจุดจุดใช่ไหมคันละจุดละจุดเนาะ
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะผู้รับเหมาเกือบ20 คนอ่ะ อยู่ในเนี้ย
อืม นี่
ครับ เราก็ต้องเดินคนไหนต้องการรถก็เดินหามั่วไปหมดเลยครับ 20 คน
นี่ อ๋อเดินหาให้เขา
ครับ
20เจ้า เขาไม่มีเบอร์เราโทรหาเรานี่
มีครับ
หรือเราต้องเดินหาเขา
ก็ถามเขาว่าตรงไหนตรงไหนไป
อ๋อ อันนี้ฝนเขาก็เลยอันนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ำแล้วพี่เลยไม่ซื้อกาแฟมาฝาก
โอ้เขาไม่ค่อยกินที่ไหน
ผมไม่ค่อยกินใช่ไหม
อยู่ในเรือนจำเลย
บรรยากาศ
<laughs>
เขาบอกว่าสถานที่ที่แยกคน ประพฤติผิดออกจากคนประพฤติ <laughs> ไม่ผิด พูดเยอะไม่ได้
พี่ตินไปไหน
พูนอยู่ระยองฮี่คุณ
เหรอ ส่งกระเป๋าอ่ะ
<laughs> อยู่กระเป๋า
พี่มาจากไหน
พี่มาจากพาน้องไปเรียน
อ๋อ
พี่ที่พี่ไม่จอดเพราะว่าพี่สายติดรถติดจากตรงนู้นแหละทำถนนนั่นแหละ
ครับ
แล้วส่งน้องเรียนช้า พี่ก็เลย
อันนี้มันแห้งหน่อยนะนี่ถ้าพี่มาเข้าไม่ได้หรอกผมไม่ให้เข้ามา
อืม
<laughs> จอดโน่นเลย
เออ พี่ก็ยังว่าจะให้พี่เข้ามา
เละ
เอ้ยพี่ดูสภาพแล้ว
มันเละ ฝนในพวกถนนนี่ลื่นหมด
อืม ถนนคอนกรีตเสร็จงานนี้จะไม่เสียหมดบ่นี่
ก็น่าจะ
สึกอยู่เนาะ ล้างออกเอา
ล้างออก
อืม ขัดเพิ่มเอา โซนด้านหลังมีกำแพงอ้อมใช่ไหม
ครับ
เขาจะสร้างกำแพงอ้อมอย่างสูงเลยใช่ไหมโซนข้างหลัง
อ้อมแน่นอนพี่
อันนี้คือ อันนี้คือโซนข้างหน้าเป็นตึกสำนักงานเขาเนาะ
ครับ
อืม
เนี่ยพวกอยู่นู่นนะตึกข้างหลัง
อืม ดูแต่ตึกนู้นเสร็จแล้วเด่นนู่นน่ะ สีน้ำตาล
มันเยอะไอ้นี่แป๊บเดียวเลย
อืมหลายผู้รับเหมาเนาะ
ผู้รับเหมา ครับ
จ้ะ
คนไทยมาทำก็เยอะ
อืม เนี่ย คือว่าคนไทยมาทำก็เยอะ
ทำอยู่เนี่ย
อ้ำบริษัทคนไทยเดี๋ยวมา
ไม่ผู้รับเหมาคนไทย
<laughs> อ๋อ
อยู่นี่ผู้รับเหมาเขมรก็มี ครับ
เขมรประเทศเขมร
ครับเหมาเองเลยทำเองครับ
เหรอ อ๋อ
นี่ก็เขมร
เหรอ
เหมาทำเอง
อืม
เป็นหลังเป็นหลังเลย
นี่
ครับ
อืมเขาก็ไม่กลับประเทศเขา
ครับเขาไม่กลับ
ไม่กลับเลย น่าจะอยู่นาน อยู่เลย
<laughs> อยู่เลย
<laughs> ไปพี่กลับแล้วเด้อ
ครับครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับฝากดูแลด้วยครับสวัสดีครับ มาแล้วค่ะ บ๊ายบาย เหล็กขึ้นสนิมเพียบเลยค่ะฝั่งนู้น